คือวันนี้ตอนเรียนเนี่ยเราแบบว่าเขาก็จะให้นักเรียนแต่ละคน present เนี่ยตอนเขา present เนี่ยผมก็จะ present ไปเรื่อย present ไปเรื่อย present ไปเรื่อยแล้วคือผมมา present คนที่สามแล้วตอน present คนที่สองแล้วผมก็แบบเอาพนักพิงลงอะแล้วก็หลับไปเลย ไอ้ไฟเบอร์ที่เกิดจากเอฟเฟกต์ของการกินไอ้ล้างท้องอันนี้กับที่เกิดจากที่การกินสลัดเป็นเป็นกิโลเนี่ยผมมองว่าไอ้การกินสลัดเป็นกิโลเนี่ยมันดูเป็น natural มากกว่าโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาเกือบบ่ายสองนะจริงๆแล้ววันนี้ผมตื่นประมาณแปดโมงเช้านะแล้วก็เรียนว่าเรียนเรียกว่าเรียนไม่หยุดเลยนะผมเรียนแบบจนถึงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะผมจริงแล้วเนี่ยผมจะหาเวลามาปุ๊บนิดนึงนะมากินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะผมเข้าน้ำเปล่าแล้วคือหลายท่านดูเมื่อวานนะผมนอนประมาณตีห้าเมื่อวานเนี่ยนะครับผมนอนตีห้าตื่นแปดโมงเช้านะผมมันน้อยมากแล้วผมแบบว่าพอผมเรียนเสร็จเที่ยงใช่ไหมผมก็จะเอ้ยมากินละปุ๊บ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 หลับแล้วครับผมคือคือมันไม่ไหวแล้วมันก็หลับไปนะหลับไปก็ตื่นขึ้นมาประมาณบ่ายเกือบเกือบบ่ายสองนะก็ผมกะว่าจะกินอาหารเสริมปุ๊บแล้วผมก็จะนอนต่ออีกนิดนึงนะเพราะว่าอันนี้นะผมคิดว่าผมควรจะเล่น weight นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดไม่นอนมันไม่ได้ว่ะมันมันเปิดเนื้อปวดเนื้อปวดตัวอะไรอย่างเงี้ยอาหารมันก็ยังไม่มีนะสารอาหารยังไม่มีเข้าไปนะ <laughs> รู้สึกได้เลยว่าขาดหายไปนะมันนอนน้อยมันอะไรอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะเป็นเพราะผมชินว่ะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคเราก็กินอาหารเสริมมาเลยนะผมจะกินมื้อหนักมื้อเดียวเลยวันนี้เพราะว่าเอาเองมาแทนข้าวเช้าไปแล้วนะ แล้วก็ชาดำด้วยนะคือที่เขาใส่อย่างเงี้ยเพราะว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่ามันหอมแบบหอมออกมาจากซองเลยอะ โอเคนะครับก็ <laughs> เป็น ไขมันไขมันดีนะหกเม็ดเลยทีเดียวนะครับจะได้แบบไม่ต้องมานั่งแยกกินนะ สามเม็ดแรกนะ เพราะว่ากินเป็นเวลาเพราะว่าไม่ให้มันหิวเฉยๆใช่ไหมครับกินไขมันดีนะครับมันทำให้ช่วยเราให้เราไม่หิวผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแล้วมีหิว <laughs> ผมก็ไม่จำเป็นผมก็แค่แบบให้มันพอต่อวันก็พอนะไม่จำเป็นต้องมาแยกกินนะครับผมต่อมานะวิตามิน โอเคนะครับก็หมดน้ำไปประมาณเจ็ดร้อยมิลลิลิตรถือว่ากินน้ำน้อยมากเลยนะแล้วก็ผมนอนพักนะครับนอนพักปุ๊บตื่นมากินเวย์นะครับผมตื่นมากินเวย์แล้วก็ทำงานทำนู่นนี่นั่นต่อนะครับผมแล้วตอนคืนก็เดี๋ยวมาเล่น weight กันนะครับเจอกันนะครับผมโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนิดนะครับก็อย่างที่ผมว่าไปนะมันเกิดการผิดพลาดเล็กน้อยนะมึนๆนะมึนเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นนะโอเคโอเคเดี๋ยวกินตัวบล็อกก่อนนะเพราะพอเรากินตัวบล็อกอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปกินข้าวนะครับก็ผมจะมีคาร์โบไฮเดรตตอนตอนเย็นไปด้วยนะไอเหตุผลเป็นเพราะว่าตอนบ่ายผมไม่ได้กินข้าวนะผมแทนที่จะกินคาร์โบไฮเดรตตอนบ่ายผมว่าไม่ไหวมันต้องหลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวบล็อกไขมันสองเม็ดสองเม็ดดื่มสองเม็ดสองเม็ดนะ เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวกินน้ำเพิ่มแล้วเดี๋ยวผมก็ไปกินข้าวนะผมจะอัดให้เต็มเลยนะกินข้าวนะเพราะว่าวันนี้น่าจะ cardio อย่างเดียวแล้วนะครับผม weight อาจจะไม่ทันละ weight อาจจะเป็นมื้อเช้านะเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะครับโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะตอนที่ผมวันนี้ผมกินโปรตีนไม่ครบนะอาจจะดูโปรตีนน้อยไปนิดนึงผมก็จะกินเพิ่มนะ อ่ะคือผมมองว่าเอ่อจริงๆควรจะกินอาหารสดอาจจะไม่เปลืองโปรตีนแบบ whey isolate แต่ว่าคือวันนี้ตอนเรียนเนี่ยเราแบบว่าเขาก็จะให้นักเรียนแต่ละคน present เนี่ยแล้วแบบผมผมรู้สึกผิดกับเพื่อนร่วมห้องมากเลยเพราะว่าตอนเขา present เนี่ยผมก็จะ present ไปเรื่อย present ไปเรื่อย present ไปเรื่อยแล้วคือผมมา present คนที่สามแล้วตอน present คนที่สองแล้วผมก็แบบ เนี่ยเนี่ยแบบแบบเอาเอาพนักพิงลงอะแล้วก็หลับไปเลย จนมันเลยคิวผมไปแล้วผมคิวคนที่สามอ่ะเขาไปคิวคนที่สี่แล้วอาจารย์ก็แบบว่าโอเคโอเคเกิดไม่รู้เกิดอะไรขึ้น <laughs> หลับว่าแบบแบบว่าแบบคนที่เขาแบบเป็นคนที่สองเงี้ยก็แบบว่าก็ผมก็รู้สึกผิดต่อเขาเนี่ยผมผมขอโทษด้วยนะ <laughs> แต่ว่ามันเหตุมันสุดวิสัยจริงๆคือคุณเข้าใจว่าแบบผมหลับคากล้องแต่เปิดแล้วคนในห้องไม่เห็นหมดอะหลับอะ เพราะผมไม่อยากจะแบบว่าผมไม่สามารถกินโปรตีนกับนูติโปรวมกันโปรตีนสองซองแล้วก็นูติโปรได้เขาก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะว่าโปรตีนมันเยอะเกินไปนะผมแล้วมันย่อยสลายเร็วอย่างเงี้ยมันมันดูดดูดดูดไม่ทัน <laughs> ดูดไม่ทันก็เลยแบบว่าเออกินตอนนี้ไปก่อนแล้วก็ cardio ไปก่อนนะแล้วก็พอเสร็จแล้วค่อยไปกินต่ออย่างเงี้ยนะครับผมแยกกันแยกกินเนาะผมว่ามันก็น่าจะ work กว่านะครับผมหวังว่านะอันนี้ผมไม่รู้ผมเข้าใจไปเองนะคือการกินโปรตีนนั้นเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจก็คือว่าถ้าเกิดกินก่อนออกกำลังกายอ่ะมันก็ก็ดีแต่ว่ามันจะเป็นการเปลืองไปหน่อยนะครับผมหมายความว่ามันตอนแรกในร่างกายเราใช้โปรตีนใช่ไหมครับผมเราก็จะออกกำลังกายได้ดีขึ้นเลยประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันจะเขาเรียกว่าไงอ่ะมันไม่จำเป็นต้อง isolate ก็ได้นะครับผมมันมันแบบมันเหมือนกับว่าเอ้ยกินโปรตีนแบบเป็นเป็นไก่หรือเป็นไข่ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับผมมันก็มันมันก็ผลคล้ายๆกันอะไรประมาณนี้นะผมก็เลยคิดว่าเออซึ่งผมเข้าใจอย่างนั้นนะผมไม่รู้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าความที่วันนี้ผมกินโปรตีนอาจจะไม่ถึงนะครับผมก็คือมันขาดไปประมาณแบบยี่สิบกว่ากรัมอะไรเงี้ยสิบ ยี่สิบกรัมเงี้ยผมก็เลยแบบ <laughs> กินนี่ไปนะครับผมก็เลยประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราไป cardio เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มแล้วนะครับผมอ่าเรียบร้อยนะครับก็ทุกอย่างเสร็จวันนี้นะครับ ก็เหลือแต่กินอาหารเสริมแล้วก็ปั่นงานนี่นะผมจะรีบนอนวันนี้นะ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปข้างนอกนะครับผม นี่เป็นหุ่นหลังจาก cardio เสร็จนะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือเหมือนกับว่าวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันขมขมปากก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าผมติดโรคหรืออะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มันต้องอย่างนี้ป่ะ อ่า นี่ปึ๊บ แต่ว่ากล้ามผมไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่าไม่ได้เล่น weight ไม่ได้อะไรนะ ต้องมีการ after burn เยอะๆนะ การ cardio มันก็อาจจะช่วยในนิดนึงนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดมัน after burn ได้มันจะดีมาก เรามากินอาหารเสริมแบบรวดเดียวนะครับผม คือผมชอบแบบนี้มาก กินทีเดียวจบเลยนะผม คือแบบว่ากินแค่สองครั้งต่อวันพอนะครับสามครั้งนะผม รวมไอ้ตัวบล็อกไปด้วยครั้งหนึ่งนะ อันนี้นูติโป ผมกินชาดำเดี๋ยวของมันไส้ คือมัน สามสิบ วันอะแต่พรุ่งนี้ผมก็กะกะจะไม่ได้กินชาดำอยู่แล้วไงไม่เป็นไรมัน substitute กันได้นะ ครั้งที่แล้วเมื่อวานนี้ผมกินตัว เอส เค พี กับตัว เอฟ แอล โอ เนาะ พอกินตัวล้างท้องกับตัว เอส เค พี ไปแล้วเนี่ย มันเกิดอาการ ผมคิดว่าผมคิดเองนะผมรู้เป็นเพราะไอ้นี้หรือเปล่านะ เพราะว่าอาการเหมือนกับว่ามีแก๊สในกระเพาะอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะต้มยำหรืออะไรนะ บางวันใครดู vlog จะทราบดี ก็เดี๋ยวลองลองกันวันนี้นะครับ จะได้รู้เลยว่ามันเป็นเพราะอะไรกัน ได้รู้เลยว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ แบคทีเนี่ยแม่งกินแล้วแม่งติดจริง อย่างกับยาบ้า <laughs> คือผมมองว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยเออกินแล้วแม่งแบบแม่งอร่อยเลยแต่ว่าการที่น้ำมันเย็นเนี่ยมันทำให้ผมกินน้ำได้ช้าลงนะก็ไว้อารมณ์ดีๆแล้วค่อยอันนี้แล้วกันคือแบบอารมณ์ดีๆแบบไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยนะผม แบตไมค์หมดปะวะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนแบตไมค์แล้วมันแดงแล้วใช้คือใช้คุ้มอ่ะคืออะไรแต่ผมถ่ายเป็น daily อย่างเงี้ยทุกวันเนี่ยผมแม่งแบบคนตัดต่อผมนี่แบบหน้าตั้งทุกวันนะคอมผมนี่ render กระจุยกระจายทุกวันอะไรเงี้ยผมคือใช้กล้องแบบไม่รู้จะพังเดือนหน้าหรือเปล่า <laughs> อัดทุกวันขนาดนี้นะ memory card นี่ถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกกันจนจะไหม้อยู่แล้ววันนี้ผมก็จะไปนอนห้องแม่ผมอีกทีหนึ่งนะก็เมื่อวานเข้าไปตีห้านะผมเข้าไปตีห้าประมาณตีห้ายี่สิบผมหลับแล้วนะหลับหลับนี่คือหลังจากที่ผมเล่นเล่นโทรศัพท์แล้วหลับเองนะผมแม่ผมก็มาบ่นว่าผมกรนเลย <laughs> ต้องให้ mix and match mix and match จริงๆนะลิ้นพันเพราะปากผมขมไม่รู้ เอส เค พี กินเพื่อให้อินซูลินมันคงตัวนะครับผม แล้วก็ไม่หิวด้วย คือมันไม่หิวจริงๆนะครับผม มันก็แบบรู้สึกแบบ เออมันไม่ใช่รู้สึกเหมือนกับเคลือบท้องนะ แต่รู้สึกว่าแบบท้องมันไม่ได้มีน้ำย่อยออกมาเลยอะไรมาเนี่ย มัน มันก็ไม่รู้จะกินทำไมนะครับผม คือเหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้อยากไม่ได้เหี่ยวหิวไม่อยากกินอะไรเงี้ย ขนาดผมเปิดดูคลิปตัวเองเนี่ย คลิปของวันอีกสองวันเนี่ยจะหลังหลังหลังจากวันที่คุณดูวันนี้นะครับผม แล้วก็ไม่ใช่หลังจากที่ดูดู <laughs> คือตอนนี้เนี่ยทุกท่านอาจจะได้ดูเอ่อ EP ที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม ประมาณ EP ที่ ยี่สิบหก เนี่ยมันก็จะมีแบบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ยมันก็ผมก็ไปกินแซลมอนนะ คือขนาดผมดูหลังจากน้องโคตัดต่อส่งมาให้ผมแล้วผมก็ยังแบบอืมก็ไม่ได้หิวขนาดนั้นทั้งที่ผมชอบแซลมอนมากนะผม คือแซลมอนเนี่ยแบบว่าแม่งสู้ตายอ่ะชอบเพียงแต่ว่ากินแล้วมันไม่คุ้มราคานะหมายถึงในแง่ของโภชนาการนะความอร่อยคุ้มนะผมแต่โภชนาการนั้นเนี่ยมันโปรตีนมันมีแต่ดูดซึมไม่ได้อะหรือดูดซึมได้ก็ดูดซึมได้ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับผมต่อมาก็เป็นตัวล้างท้องนะแล้วผมจะตามต่อด้วยวิตามินเลยนะจุกๆทีเดียวไม่เสียเวลากันกินไงคือทุกอย่างเนี่ยมันเสร็จภายในแบบห้านาทีเสร็จอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็เพราะว่ามันกินโดยที่แบบไม่ชนไม่อะไรกันได้อยู่แล้วนะจะมีแค่แบบว่าเอ่อไขมันดีกับตัวไอตัวบล็อกอะชนนะต้องมี period สองกับสองชั่วโมงหน้าสองชั่วโมงหลังอะไรเงี้ย ปึ๊บ รสชาติโคตรแปลกโคตรปลาแรมแต่กินไปกินมาเริ่มชิน <laughs> เรามาก็เป็นตัววิตามินนะวิตามินเช้าเย็นนะผมอัดเต็มเพื่อความแน่นนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมถามโค้ชว่าไอ้วิตามินตัวนี้ถ้าเกิดว่ากินอันเดียวเนี่ยมันก็คือได้ครึ่งเดียวที่ต้องการต่อวันใช่ไหมครับถ้าเกิดกินสองอันก็คือได้หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับผมเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะเกี่ยวกับน้ำหนักเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเอ่อนี่คือเป็นมาตรฐานนะครับผมอาจจะมากกว่ามาตรฐานนิดนึงด้วยที่ต้องการอะไรเงี้ยนะครับผมเผื่อๆไว้นะครับเขาเลยให้กินน้ำเยอะกว่าปกตินะครับผมอันนี้พูดตามตรงว่าถามว่ากินอันนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกินจะกินผักเพื่อจะเพิ่มวิตามินอะไรประมาณนี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยนะครับผมคือถามว่ามันทำได้ไหมก็ทำได้นะว่าแบบเออไม่ต้องกินผักเลยกินแต่วิตามินอย่างเดียวนะแต่ว่าผมมองว่านะครับผมผักเนี่ยมันก็อย่างไอตัวล้างท้อง เอฟ โอ เอฟ โอ เนี่ยมันก็จะมีไฟเบอร์มีอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วใช่ไหมครับผมแต่ถามว่าไอไฟเบอร์ที่เกิดจากนะครับผมเกิดจากเอฟเฟกต์ของการกินไอล้างท้องอันนี้กับที่เกิดจากที่การกินสลัดเป็นเป็นกิโลเนี่ยผมมองว่าไอการกินสลัดเป็นกิโลเนี่ยมันดูเป็น natural มากกว่าคือเหมือนกับว่าเออเราปวดท้องเนี่ยเราก็แบบเออเออต้องเข้าห้องน้ำแล้วมันออกมาก็ออกมาง่ายใช่ไหมแต่ไอไอ เอฟ โอ ไอล้างท้องอันเนี้ยคือกินไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเข้าดีป่าวะเอ๊ะหรือไม่เข้าดีวะแต่มันก็ไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับผมคือแบบตอนเช้าก็เข้าอ่ะแล้วแล้วแล้วไปประมาณสองสามชั่วโมงเข้าดีป่าวะเอ๊ะหรือไม่เข้าอะไรประมาณเนี้ยประมาณนั้นนะครับผมมันจะเหมือนกับ artifact นะเหมือนกับว่ามันไม่ใช่อะไรที่มันเป็นปกตินะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวตอนผมไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำก็เดี๋ยวก็ตอนก่อนจะนอนก็เจอกันนะครับเออผมลืมนะผมข้าวเย็นวันนี้เนี่ยคราวที่ผมไม่ได้กินข้าวเที่ยงใช่ไหมผมก็เลยกินตัวเป็นไก่นะเอ้ยเป็นหมูไก่ไก่ไก่นะผมเป็นสันในไก่คือไอไอสันในไก่นะครับผม ผัดกะปินะครับแล้วก็ผัดตัวชะอมนะครับผมคือมันดูเป็นสูตรแปลกๆนะแล้วหน้าตามันก็ดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่หน้าตามันนะกลิ่นมันก็เฉยๆแต่พอกินไปแล้วเอ้ยมันมันมันอร่อยอร่อยดีเหมือนกันนะคือเหมือนกับว่าหน้าตามันไม่อร่อยแต่มันแต่มันกินแล้วมันอร่อยดีนะผมหลายๆท่านก็อาจจะไปลองเอ่อไปลองพลิกแพลงสูตรได้นะเพราะว่าอันนี้เป็นแม่ที่แม่ผมทำนะผมลองทำขึ้นมาดูนะแล้วก็ความเป็นชะอมอยู่ในนั้นอะไรมาเนี่ยมันก็ได้วิตามินอยู่แล้วนะผมชะอมนี่วิตามินเยอะนะครับแล้วก็ตัวกะปินี่ก็เป็นตัวเพิ่มรสชาติที่ดีนะโดยที่แบบว่าอาจจะมีโซเดียมสูงนิดนึงนะแต่ว่าผมไม่ได้ไปแข่งเพาะกายนะผม ผมผมเป็นผมเป็นคนปกติที่อยากหุ่นดีเฉยๆนะครับผมเอ่อแล้วก็เขาเรียกว่าไงเป็นเอ่อเป็นตัวไก่ก็สามร้อยสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับผมถามว่าเยอะไปไหมก็ไม่เยอะนะน้อยไปไหมก็ไม่น้อยนะผมแต่ว่าความที่มันควรจะมีสองมื้อนะผมไก่มาผมลงไปมื้อเดียวก็เลยต้องกินเวย์เพิ่มนั่นเองนะเพื่อจะมีโปรตีนมากขึ้นนะก็เราไปเจอกันนะครับโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาตีสามสี่สิบนะครับก็ผมคิดไปแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้จะตื่นประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรพวกนี้นะเพราะว่าออกประมาณตอนเที่ยงเนาะก็เอ่อเดี๋ยวมากินอาหารสุดท้ายกันนะเป็นยานอนหลับ ประมาณทีเดียวเจ็ดร้อยมิลนะเดี๋ยวสักพักกินอีกนะเพราะว่าเอ่อเมื่อกี้ตอนผมเข้าห้องน้ำใช่ไหมแล้วผมฉี่เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความเหลืองสูงนะครับก็แสดงว่าวิตามินเข้าไปเยอะนะครับแต่ว่าน้ำกินน้อยอะไรประมาณนี้แล้วก็ผมจะทำงานอีกแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วค่อยไปนอนห้องคุณแม่ผมนะเพราะว่าผมไม่มีแอร์มาสี่วันแล้วนะก็ถ้าเกิดไดกินดูอยู่นะครับผมก็ผมผมไม่ได้เป็นคนเรียกเองนะคุณพ่อผมเป็นคนเรียกนะแล้วเขาบอกว่ามันไม่มีอะไรมอเตอร์มันเสียอะไรเงี้ยนะก็เลยช้านะผมก็อันนี้เป็นหุ่นของผมนะวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่สามสิบห้าป่ะ EP สามสิบห้าเนาะสามสี่ สามห้าไม่แน่ใจเหมือนกันผมทราบแล้วนะครับผมการผสมตัว เอส เค พี กับตัว เอฟ อาร์ โอ เนี่ยมันทำให้แก๊สในกระเพาะนะครับแล้วผมก็จะเลิกกิน เอส เค พี ไปนะครับ เอส เค พี เนี่ยไว้บางไว้บางครั้งเท่านั้นเองนะผมแบบว่าแต่จะไม่กินรวมกันอย่างนี้แล้วนะเพราะว่าผมเป็นสองวันแล้วผมสังเกตแล้วมันมีมันมีมันมีแก๊สในกระเพาะนะครับซึ่งแก๊สในกระเพาะส่งผลให้แบบเวลาที่กินน้ำกินหรือกินอะไรเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าแบบมันโดนดันนะครับแล้วตอนที่ผมฝึกว่าคุ้มอย่างนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ากระเพาะมัน มันเหมือนกับเวลาเรากินน้ำอัดลมอ่ะมันรู้สึกเหมือนกับว่าแสบๆกระเพาะเล็กน้อยนะผมก็ทั้งที่ไม่เคยเลยนะตอนที่ผมกินตัว เอฟ อาร์ โอ นอนเดี๋ยวไม่เคยเลยนะก็แปลกเหมือนกันนะผมไม่ได้อดอาหารด้วยนะคืออาจจะเป็นแค่วันนี้นะวันอื่นยังไม่ได้อดอาหารเลยนะก็ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเป็นกันนะการกินน้ำเยอะขึ้นขนาดนี้มันทำให้ผมรู้ได้ว่าแบบเออผมลองโกนหนวดแล้วเนี่ยเลือดมันไม่ค่อยไหลนะครับผมเลือดมันไม่ค่อยบาดเลยมันจะลื่นๆหน่อยมันจะนุ่มๆหน่อยอะไรเงี้ยก็เออโอเคขึ้นนะมันทำให้ผมโกนหนวดได้โดยที่แบบว่าเลือดไม่เลือดไม่กระฉูดเกินไปนะครับผมก็เรียกว่าโอเคเลยนะนี่หน้าผมแบบผมเพิ่งเห็นว่าเอออ๋อโอเคโอเคโอเค <laughs> กินน้ำเยอะนะผมว่าวันหนึ่งวันนี้กินเกินสามลิตรแล้วนะครับก็ผมมีมีแผนว่าจะอาชีพประมาณหกลิตรนะครับก็ต้องดูว่ามันทำได้อะไรขนาดไหนแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบเลยนะครับผมเจอพรุ่งนี้นะครับ